รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงเส้นทางนมัสการ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงาน Amazing Thailand แล้วค่ะ เราออกเดินทางจากไฮวิคัมแต่เช้า เพื่อไปร่วมงานเช่นเคย แต่เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์ จึงมีตลาดนัดเปิดท้ายขายของ หรือ car boot sale ตั้งอยู่ระหว่างทาง เราจึงหยุดชมดูว่าเหมือนตลาดนัดบ้านเราหรือไม่
โอ้ยใส่และตอนนี้นะคะบีก็มาอยู่ที่งานที่เรียกว่า Car Boot Sale นั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นเปิดท้ายขายของบ้านเรานะคะ ก็งานนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะจัดแบบเหมือนทุกวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ตีห้าจนถึงสายๆเลยล่ะค่ะ
จาก car boot sale ใช้เวลาไม่นาน เราก็เดินทางมาถึงงาน Amazing Thailand ค่ะ เช่นเคยอย่างทุกวัน เริ่มงานด้วยการออกรับบิณฑบาตจากพระภิกษุสงฆ์ แต่วันนี้พระสงฆ์จากวัดป่าจิตตวิเวกไม่ได้มาด้วย เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระค่ะ ปกติแม้การบิณฑบาตจะเป็นกิจวัตรที่พระจะขาดไม่ได้ แต่เมื่อมีข้อจำกัดที่ทำให้ไม่สามารถออกรับบาตรได้ทุกวันพระสงฆ์ที่วัดป่าจิตตวิเวกก็พยายามที่จะรักษากิจวัตรให้ได้มากที่สุด ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น การเดินรับบาตรแบบเท้าเปล่า ก็คงจะอนุโลมเป็นการสวมรองเท้า มิฉะนั้นเท้าคงแข็งเดินไม่ได้ค่ะ พระที่วัดแห่งนี้พยายามเผยแผ่วิถีชีวิตของพระสงฆ์แบบเดิมแท้ ให้เป็นที่รู้จักด้วยการหมุนเวียนการออกรับบิณฑบาตทุกวันจันทร์และวันศุกร์ซึ่งเป็นวันที่ภายในวัดมีกิจวัตรที่ต้องทำน้อยที่สุด และในวันพระจะอยู่รับบาตรภายในวัด เพราะมีคนมาใส่บาตรที่วัดค่อนข้างมาก เส้นทางบิณฑบาตของวัดป่าจิตตวิเวกแบ่งเป็นหลายสาย อย่างเช่นที่ชิชิสเตอร์ ใช้เวลาเดินถึง สี่ ชั่วโมงครึ่ง หลังจากรับบาตรแล้ว พระภิกษุต้องพิจารณาว่าจะเดินกลับมาทันก่อนเที่ยงหรือไม่ ถ้าไม่ทันก็ต้องหยุดฉันกลางทาง หรืออาจจะเดินทางกลับโดยรถ ซึ่งวิถีชีวิตของพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในต่างประเทศนั้น แตกต่างจากที่ประเทศไทยค่อนข้างมากค่ะ
Getting to the place you want to go to. That's the freedom called for. That's the freedom of the mind.
หลังจากเปิดงาน Amazing Thailand แล้ว เราจึงออกเดินทางจากงานมาไม่ไกล เพื่อไปชมวิถีชีวิตของวัดป่าจิตตวิเวก ว่าจะเป็นอย่างไร ระหว่างการเดินทางสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่สีเขียวขจี ดูน่าร่มรื่น ใช้เวลาไม่นานเราก็เดินทางมาถึงทางเข้าหน้าวัดป่าจิตตวิเวกค่ะ จากถนนสองเลนสวนกัน ก็เปลี่ยนมาเป็นถนนเลนเดียวขนาดเล็ก หรือที่คนอังกฤษเรียกว่า Single Track พื้นที่ถนนเป็นทางดิน เหมือนถนนเข้าวัดป่าของบ้านเราเลยค่ะ ระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรกว่าๆ จากปากถนนใหญ่ เราก็มาถึงวัดป่าจิตตวิเวก หรือคนอังกฤษเรียกว่าวัดชิดเหิด
และตอนนี้นะคะบีก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอีกหนึ่งวัดค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นวัดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ วัดแห่งนี้ก็ชื่อว่าวัดป่าจิตตวิเวกค่ะ แต่ว่าประวัติของวัดแห่งนี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ พระอาจารย์คะวัดแห่งนี้สร้างมากี่ปีแล้วคะ
Wat Pah Cittaviveka ได้สร้างประมาณสามสิบหกปีแล้ว
ค่ะ
ปีนั้นหลวงพ่อชามาเยี่ยมประเทศอังกฤษครั้งที่สอง พระ นำโดยพระอาจารย์สุเมโธ ย้ายมาจากลอนดอนมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
เขา มีความ ลำบากอุปสรรคต่างๆแต่ก็อยู่ได้
ค่ะ
สมัยนั้นยังคนไทย มีแต่น้อย
ค่ะ
อยู่แถวนี้ส่วนมากเป็นคนอังกฤษที่ไม่ค่อย รู้เรื่องพุทธศาสนาไม่เข้าใจประเพณี
ค่ะ
อย่างเช่นการบิณฑบาตในหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
ก็ ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่า หลวงพ่อชาให้ พระออกบิณฑบาตประจำทุกวัน ให้ชาวบ้านแถวนี้รู้จัก ชีวิตของพระเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ซึ่ง วันนี้ทุกวันนี้ก็เขารู้แล้วแล้วก็เวลาพระออกบิณฑบาตในในหมู่บ้านตอนนี้
ค่ะ
เราได้รับอาหารบิณฑบาตพอทุกวัน
อืม
เรื่องอาหารตอนเช้าอาหารเพลค่ะ อาหารเพลมาช่วยกันทำเป็นกลุ่มมา เสาร์เว้นเสาร์ค่ะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงออกพรรษาก็เลยมารี retreat
เข้าพรรษาเนาะ
เข้าพรรษามามา retreat ค่ะ
แต่ปกติมี คนไทยคนลาวคนเขมรคนศรีลังกาก็คนอังกฤษด้วยมา ถวายอาหารทุกวันที่วัด ในโอกาส สำคัญวันสำคัญของพุทธศาสนา เราจะ เวียนเทียนรอบเจดีย์
อืม
อย่างเช่นวันวิสาขบูชา วันสงกรานต์ กฐิน
ค่ะ
จะมีการเวียนเทียน
เออ สนใจพุทธศาสนาเหรอตอนแรกก็ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเพื่อนพาเข้า
อืมค่ะ
<laughs> พาพาเข้าแล้วก็เลยอืม เห็นการปฏิบัติของ เอ่อพระสงฆ์ที่นี่เนาะ
ค่ะ
ท่านน่าท่านน่าทำอย่างน่าเลื่อมใสอะเราก็เลยสนใจแล้วก็เลยเข้ามาศึกษาพอเข้ามาศึกษาก็เลยศรัทธาก็เกิดจากศรัทธาที่จะได้ทำอะไร
เจดีย์แห่งนี้ที่วัดป่าจิตตวิเวก ได้ตั้งชื่อของพระ โพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุปโต
ค่ะ
เจดีย์ได้สร้าง หลัง หลังจาก งานศพของหลวงพ่อชาที่วัดหนองป่าปง
ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานี เจดีย์นี้เป็นก๊อปปี้จากวัดหนองป่าปง
อืม ค่ะ
ในรูปแบบอันเดียวกัน
ค่ะ
ก็มี
แล้วภายในเจดีย์อะคะพระอาจารย์
ก็มีส่วนหนึ่ง ของ อัฐิของหลวงพ่อชา แล้วก็มี พญานาค
ค่ะ
ที่ได้ ได้สร้างในรูปแบบอันเดียวกัน
ค่ะ
ศาสนามาทางนี้นี่จะจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนไทยทางตะวันตกของเราค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่คือ แหล่งศูนย์รวมของคนไทยที่มาเจอกันจริงๆ
อ่าค่ะ
ไปเจอที่ผับมันก็ไม่ไม่ใช่คนแก่ไปเจอกันแล้วอะ
ค่ะ
ก็เป็นสถานที่สงบเงียบที่
อืม
ชาวพุทธ
ค่ะ
ชอบ แล้วก็มี มีที่เดินจงกรมแถวๆนี้ด้วย
ค่ะ แล้วที่วัดแห่งนี้นี่มีสอนวิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้ไหมคะ
มี ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เราสอน กรรมฐานตอนเย็นช่วงเย็นๆ
ศีล จาคะ
ค่ะ
ศรัทธาศีลจาคะปัญญาสี่ ข้อนี้ละค่ะที่ยึดเหนี่ยวอยู่ ก็คือต้องมาหาที่นี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงพรรษาเราได้
อืม ค่ะ
นั่งสมาธิถึงเที่ยงคืน เราเปิดโอกาสให้ ทุกคน มารวม ก็นั่งสมาธิด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็มีการนำ สมาธิภาวนาด้วย
อืม ค่ะ แล้วคนที่คนอังกฤษที่เนี่ยค่ะสนใจในพระพุทธศาสนาไหมคะพระอาจารย์
คนอังกฤษมาฟังเทศน์ประจำทุก วันเสาร์อาทิตย์ จะมีคนจำนวนมากประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ คน
อืม ค่ะ
เพราะว่าพระที่นี่ก็ เทศใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็มีหนังสือธรรมะที่เรา แจก
ใช่
ก็ มารับหนังสือแล้วก็
ค่ะ
อ่านที่บ้าน
ค่ะ แล้วทุกวันนี้มีพระภิกษุอยู่กี่รูปคะ
ตอนนี้พรรษานี้มีประมาณสิบรูป
อืม ค่ะ
ก็มีสามเณร แล้วก็พระขาวสองสามสามคนด้วย
อืมค่ะ
ใครอยากจะบวชที่นี่ต้อง มาฝึก ถือศีลแปดอย่างน้อยหนึ่งปี
อืม ค่ะ ค่ะ
ใส่ชุดขาวเป็น พระขาวก่อน
อืม ถึงจะบวชได้ใช่ไหมคะ
วันนี้อากาศค่อนข้างดี ฟ้าเปิด พระอาจารย์คเวสโกจึงได้เมตตาพาบีและทีมงานเดินชมบริเวณวัดค่ะ
พระอาจารย์คะพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
อันนี้คือเขตเสมาเป็นพัทธเสมาที่เราตั้งไว้หลังจากได้มาอยู่ที่นี่สามสิบประมาณสามสิบห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
เป็นที่ พระได้ บวชอุปสมบท มาหลายหลายรุ่น แต่มันเป็นเสมา ธรรมชาติไม่มีหลังคาเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกเลยช่วงหน้าหนาวก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเราเลิก ใช้เสมา เขตนี้แล้วก็ได้ตั้งพัทธสีมาที่ ในโบสถ์ในโบสถ์ที่เราไปเมื่อกี้นี้
อืม ค่ะ
สำหรับ ป้านะ เอ่อมาแรกๆก็แต่งงานมากับผู้ชายที่เขามีเงินน่ะ ก็ไม่ลำบากค่ะ แต่พอเลิกลากันไปก็ลำบาก นึกว่าจะคงจะลำบากงั้น แต่ก็รู้จักวิธีการถีบตัวเองให้เข้ากับออกจากกรงมาสู่โลกภายนอกได้ค่ะ
อืม แล้วก็เราได้สร้างเจดีย์ในรูปแบบของศรีลังกา ได้อุทิศพระ ชื่อพระอานันทไมตรียเถระซึ่งเป็นพระ เจ้าศรีลังกาท่านอยู่ที่ลอนดอนตอนที่พระมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆท่านเป็น พระ สายปริยัติท่านรู้เรื่องภาษาบาลีเรื่องพระไตรปิฎกมากแล้วก็ท่านได้แนะนำ
ค่ะ
เรื่องพระวินัย ก็ เพราะฉะนั้นเรา สร้างเจดีย์ในรูปแบบนี้ให้ท่าน เวลามีเด็กนักเรียน มาศึกษาเรื่องพุทธศาสนาที่วัดของเรา
ค่ะ
ปกติอาตมาจะพามามาเดินที่นี้แล้วก็อธิบายเรื่อง สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างมีเจดีย์มีพระพุทธบาทมีพระพุทธรูป
อ๋อ ค่ะ
สิ่งต่างๆก็ส่วนมากเป็นสิ่งที่เด็กสนใจเนาะ
อืม ค่ะ
อยากจะถามปัญหาเยอะแยะ
ค่ะ แล้วอย่างเช่นเมื่อกี้อะค่ะพระอาจารย์ที่มีการเดินเวียนเทียนอันนั้นเป็น พิธีอะไรคะ
ปกติ ถ้ามีโอกาสสำคัญอย่างเช่น วันสงกรานต์วันวิสาขบูชากฐินอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราจะพาญาติโยมไปเวียนเทียน จะเดินสามสามรอบรอบเจดีย์จุด
ค่ะ
ธูปเทียนมีดอกไม้
ค่ะ
แต่วันนี้เป็นโอกาสพิเศษมีคน เสียชีวิต ก็ญาติโยมมารวมกันจากหลายประเทศ ก็บางครั้งเราเอา กระดูกของ คนที่ เผาเผาแล้วแล้วก็ไป วางที่นั้น
อืม ค่ะ ขอย้อนกลับไปถามถึงประวัติของพระอาจารย์นะคะว่าพระอาจารย์สนทำไมถึงสนใจในพระพุทธศาสนาคะ
ก็เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าเกิด ในประเทศที่ไม่มีพุทธศาสนาเลยคือ
ค่ะ
ประเทศ เช็กสาธารณเช็ก สมัยนั้นก็ยังเป็นประเทศ คอมมิวนิสต์ ซึ่งเขาไม่อนุญาตเผยแผ่ศาสนาพุทธ
ค่ะ
ต้องหาข้อมูลเรื่องพุทธศาสนาในหนังสือในห้องสมุด ซึ่งเป็น สิ่งยาก หลังจากนั้น ได้พบข้อมูล หนังสือ เก่ามากร้อยกว่าปี
ค่ะ
ก็เลยเกิดความสนใจในพระไตรปิฎก คำสอนของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
โดยตรงที่เป็นภาษาบาลีหลังจากนั้น มีโอกาสเดินทางไปประเทศอังกฤษมา ศึกษากับอาจารย์สุเมโธที่วัดอมราวตีก็ที่นี่ที่
ค่ะ
Wat Pah Cittaviveka
อืม
ก็หลังจากนั้นได้ จบจากมหาลัย มาบวชที่นี่
ก็อยากให้พระอาจารย์นะคะ ฝากข้อคิดถึงท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องข้อคิดดีๆที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อธรรมะค่ะ
ก็คนที่มา หาธรรมะในวัดป่าจิตตวิเวกส่วนมากเป็นคน ที่อยู่อยู่ในเมือง คนที่ไปทำงาน ใช้ชีวิต ครอบครัวมีเด็กต้องดูแล สามี ภรรยาก็มีปัญหาพอสมควรแต่พอมา สถานที่แห่งนี้ก็ได้สัมผัส ความสงบเงียบเป็นสถานที่ที่มีธรรมชาติเยอะ เราพยายาม รักษาไว้ใน ในสภาพนี้เพราะว่าไม่ให้ไม่ให้ สร้างอะไร เยอะแยะ แล้วทุกคนที่มาประจำก็รู้สึกว่า มีความสงบในในใจ มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็บางคน ก็มาแค่ถวายอาหาร
อืม
ทำบุญถวายอาหาร แต่คนที่มีเวลา ก็อยากจะมานั่งสมาธิด้วยมาสวดมนต์ศึกษาธรรมะ
ค่ะ
มาอ่านหนังสือธรรมะ ก็ ก็อยากจะ แนะนำให้ทุกคน เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็พยายามใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ เฉพาะ คำสอนเฉพาะพระอย่างเดียวพระสงฆ์ก็ต้องปฏิบัติให้เต็มที่แต่ว่า ฆราวาสก็ปฏิบัติได้เหมือนกัน
ค่ะ
ฝึกค่ะตามที่วัดท่านสอนนี่แหละค่ะตามพระอาจารย์สอน แล้วก็ฟังจาก ซี ดี เอ็ม เอ็ม พี ทรี จากเมืองไทยพระที่เมืองไทยสอนนะคะ ก็รู้สึกว่า ทำให้เราสงบไปมาก อย่ายึดเหนี่ยวอย่ายึดมั่น เพื่อที่จะ ใช้ในชีวิตประจำวันให้มีความสุขค่ะ
พระอาจารย์คะข้างหลังนี่คือเป็นอะไรคะ
กุฏิหลังนี้ เรียกว่ากุฏิแฮร์รี่พอตเตอร์ สร้างโดยหลวงตาองค์หนึ่งที่อยู่ที่นี่ ท่านสร้างในรูปแบบแปลกๆมีพญานาคแล้วก็ ตาเหมือนเจดีย์ที่กาฐมาณฑุประเทศเนปาล
พระอาจารย์คะแล้วบริเวณไม้ด้านหลังนี้เยอะมากๆคือนำไปใช้ทำอะไรคะ
อันนี้เป็น ไม้โอ๊ก นี่เป็นต้นโอ๊ก ในเขตวัดมีต้นโอ๊กเยอะเยอะแยะก็เวลามีการก่อสร้าง เราสามารถใช้ได้เป็นไม้ สร้างกุฏิสร้างศาลา
อือฮึ ค่ะ
สร้างโบสถ์ที่เราสร้างก็ใช้ไม้โอ๊กซึ่งเป็นไม้แข็งแข็งมาก
พระอาจารย์ขาและด้านหลังนี่คือเป็นอะไรคะ
นี่คืออีกหลังหนึ่งที่หลวงตาได้สร้างในรูปแบบนี้เป็นศิลปะ สร้างแบบเล่นๆแล้วก็ให้
ค่ะ
เด็กๆมามานั่งสมาธิที่นี้แล้วก็ทุกคนสามารถ ใช้ได้
ค่ะ <chuckles> ค่ะเพราะอ๋อแต่มันก็ติดถนนยังไงก็ติดค่ะ
ก็ เอ๊ะ ชีวิต ชีวิตคิดว่านะคะ ถ้าชีวิตเราไม่มี ไม่มีธรรมะเป็นที่พึ่งอย่างเงี้ย คงเรา เราจะเดิน เราจะทำอะไร ทำผิดคิดผิด พูดผิดอยู่ตลอด แล้วก็เราจะนำพามาซึ่งความ ทุกข์ โดยที่เหมือนเราไม่รู้ตัวว่าเรา เราทุกข์ เรา ถ้าเรามีธรรมะเป็นที่พึ่ง มีคำสอนของครูบาอาจารย์ เป็นที่ เป็น เป็นแนวทาง ใช่ไหมคะ ชีวิตเราจะมีความสุขขึ้น เดินถูกทางที่ในเมื่อถ้าเราคิดถูก ทำถูก พูดถูก ชีวิตเราก็จะ เรียบง่ายขึ้น เอ่อ แล้วก็ห่าง แล้วก็ทุกข์มันจะน้อยลงค่ะ <chuckles>
รู้แต่ว่าถ้าคนขาดศีลขาดธรรม อืมก็จะ ไม่มีไม่สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตไปอย่างราบรื่นได้ค่ะ
วัดแห่งนี้นอกจากจะมีบริเวณที่กว้างขวาง มีป่าไม้นานาชนิดที่เขียวขจีเป็นร่มเงาให้เราได้พักผ่อนแล้ว ยังมีศาลาปฏิบัติธรรมที่สงบและงดงามตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดอีกด้วยค่ะ ศาลาแห่งนี้ได้ดัดแปลงมาจากโรงนาเก่า และใช้เป็นที่สวดมนต์นั่งสมาธิ เจริญสติภาวนาของพระภิกษุสามเณร แม่ชี และฆราวาสก็สามารถใช้ศาลาได้เช่นเดียวกันค่ะ การนั่งสมาธิของคนที่นี่ นิยมนั่งบนหมอนเพราะจะทำให้ไม่เมื่อยค่ะ ใครที่ว่างก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามา เดินจงกรมนั่งสมาธิในศาลานี้ได้ตลอดทั้งวัน บีเพลิดเพลินกับการชมวัด เผลอไปแป๊บเดียวก็ใช้เวลาไปเกือบทั้งวันแล้วค่ะ ตอนอยู่ที่วัดแห่งนี้ เงียบสงบและงดงาม เหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะเลยค่ะ เดินชมจนรอบพื้นที่ที่ไม่น้อย เพลิดเพลินมาก ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสเดินทางมาประเทศอังกฤษ และอยากเห็นวิถีชีวิตของพระต่างชาติ ที่ยังคงสืบสานตำนานพระป่าจากประเทศไทยได้อย่างยอดเยี่ยม Wat Pah Cittaviveka แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดนะคะ ประทับใจจริงๆค่ะ เหมือนดั่งที่หลวงพ่อชาได้กล่าวไว้ว่า ประเทศอังกฤษจัดได้ว่าเป็นปฏิรูปประเทศ คือประเทศที่สมควรในการประกาศพระศาสนา จึงจัดให้หลวงพ่อสุเมโธอยู่ประจำเพื่อทำการเผยแผ่พระศาสนาสืบต่อไป น่าเสียดายในวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกับรายการ Wisdom ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
เขาถามมาว่ามีวิธีดับไฟแค้นนะให้เร็วและเห็นผลก็ใช้น้ำมาดับไฟง่ายที่สุด ใช้น้ำ ใช้น้ำบ้างใช้ทรายบ้างนะดับไฟน้ำในที่นี้คือน้ำใจนะ น้ำใจ เวลาเราแค้นใครเรา ถ้าเราไม่มีน้ำใจให้กับเขา ดับไม่ได้ เพราะว่าความแค้นเป็นความร้อน ดับไม่ใช่ความเย็นดับเอาน้ำลูบน้ำนี่คือน้ำใจ มันเคยไม่ดีกับเราลองไปมีน้ำใจกับเขาดูโอ้โหโยมมันยิ่งใหญ่นะเดินเข้าไปหาเลยพูดคุยด้วยดีๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยดูสิมันจะตบเราคืนหรือไงมันก็ไม่ตบเรามั้งเราพูดกับมันดีขนาดนั้นใช่ไหม ใช้ทรายคืออะไรใช้ความหนักแน่นโอ้โหทรายนี่ยิ่งหนักยิ่งแน่นโยมเห็นไหม ทรายนี่เป็นเม็ดเล็กๆแต่พอมาอยู่รวมกันโอ้โหหนักแน่นเป็นกระสอบนี่กันน้ำได้ นั้นความหนักแน่นนี่คือความหนักแน่นของใจที่ตั้งใจที่จะ ให้อภัยเขานะต้องใช้สองอย่างรวมกันถ้าไม่มีความหนักแน่นเดี๋ยวแป๊บเดียวก็รั่วแล้ว ก็ไม่สามารถยกเว้นให้อภัยกันได้นะขอเจริญพร
รีบเลย เดี๋ยวสาย
ครั้งแรกที่ใช้ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ก็ไม่ได้เลือกเองหรอกครับ แต่ยิ่งใช้ฟันก็ยิ่งสะอาดดูแข็งแรง และอีกหลายคนที่มั่นใจเหมือนผม เพราะเชื่อในพลังของสมุนไพรธรรมชาติ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็เอาอยู่ ดีแบบนี้ผมจึงมั่นใจ ส่งต่อสมุนไพรให้ดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของคนที่ผมรัก ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ
เริ่มต้นที่นี่นะ
มาพระอาจารย์ก็จะพามาดูตรงนี้ก็ตื่นเต้นค่ะแบบ วันนี้นะคะเป็น เลยนะคะ
ได้ค่ะ